รายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับสถานทูตที่ใครจะเข้ามาต้องทราบ รายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าสถานทูตอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินจากจุดที่เราลงรถป้ายรถเมล์นะครับ ไปที่สถานทูตพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องคนไทยในอิสราเอล วันนี้อากาศสดใสท้องฟ้าปลอดโปร่งหลังจากฝนตกมาหลายวันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายรถเมล์แถวคาคูครับ กำลังจะเดินทางไปต่อพาสปอร์ตใหม่ที่สถานทูตไทยในอิสราเอล วันนี้เลยอยากแบ่งปันประสบการณ์ในการเดินทางครั้งนี้ เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่กำลังจะไปหรือมีธุระที่สถานทูตนะครับ การเดินทางครั้งนี้เราใช้แอป Google Map ครับ เพราะคิดว่าทุกคนคงมีแอปนี้ในโทรศัพท์ของทุกคนอยู่แล้ว วิธีการใช้ Google Map หรือวิธีการเดินทางโดย Google Map ใน YouTube หลายท่านทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลย ใครสนใจการเดินทางแบบนี้ก็เข้าไปศึกษากันได้นะครับ เบื้องต้นเราก็เข้าไปที่ค้นหาสถานที่ที่เราต้องการไป แล้วก็เลือกเส้นทาง และเวลาและสายรถที่เราต้องการจะขึ้นนะครับ จากนั้นเมื่อเราค้นหาเส้นทางและรู้เวลาของรถและหมายเลขแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอที่ป้ายรถเมล์ครับ รถของเราก็จะเป็นหมายเลข แปดสองห้า สายสีเขียว ซึ่งก็จะมาอีกประมาณ ยี่สิบสี่ นาที หรือประมาณ สิบเอ็ดโมงสามสิบสี่ นะครับ
A few minutes later.
หากใครเดินทางครั้งแรกต้องซื้อบัตรและเติมเงินใส่บัตรก่อนนะครับ เพราะว่า หลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาจะไม่รับเป็นเงินเหรียญหรือว่าเป็นธนบัตรแล้วนะฮะ ก็จะบังคับให้ทุกคนใช้บัตร ใช้บัตรเดียวก็ได้ แล้วก็จ่ายให้เพื่อนแทนก็ได้นะฮะ เผื่อใครไม่อยากซื้อหรือไม่ค่อยเดินทางบ่อยๆนะฮะ ใช้ได้เหมือนกัน ระหว่างที่เดินทางเราก็อย่าลืมว่า เราถึงไหนแล้วนะฮะ เช็คด้วย Google Map ของเราก็ได้ว่าจุดที่เราจะลงกับจุดที่เราอยู่ตอนนี้ อยู่ไกลกันขนาดไหนแล้วนะครับ เผื่อจะได้ไม่เลยป้าย ตอนนี้เราก็เหลืออีกประมาณ ห้า ป้ายก็จะถึงจุดที่จะต้องลงแล้วนะครับ ลืมบอกไปว่า เราจะต้องลงที่ป้ายเฮอร์ซาริยานะ เพราะสถานทูตไทยจะอยู่ใกล้ที่สุดจากป้ายนี้นะครับ เราก็ถึงแล้วนะฮะเมืองเฮอร์ซาริยานะฮะ เมืองนี้ก็อยู่ตอนบนไม่ไกลจากเทลอาวีฟนะครับ สำหรับคนไทยที่จะมาทำธุระหรือติดต่อราชการ ก็มาที่นี่ได้ บางบางคนก็ นายจ้างพามาก็มีนะฮะบางคนก็มาทางรถไฟก็ได้มาทางรถเมล์ก็ได้นะฮะ มีหลายอย่างบางคนก็ขับรถมาเองก็ได้แล้วแต่สะดวกของเราแต่ละคนนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าสถานทูตอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินจากจุดที่เราลงรถป้ายรถเมล์นะครับ ไปที่สถานทูตพร้อมๆกันนะครับ ในช่วงที่เราเดินไปก็จะขอแบ่งปันเกี่ยวกับรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับสถานทูตที่ใครจะเข้ามาต้องทราบ รายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่จะมาติดต่อเราต้องโทรไปเช็คแล้วก็นัดกับทางสถานทูตก่อนนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกวันที่จะทำพาสปอร์ตใหม่ และแต่ละวันเขาก็มีคิวในปริมาณหรือว่าจำนวนที่จำกัดนะครับ ยังไงก็โทรเข้าไปสอบถามก่อนว่า ผมจะมาต่อพาสปอร์ตใหม่มาวันไหนได้บ้างครับหรือว่าผมจะมาต่อ บัตรประชาชนใหม่ผมมาต่อวันไหนได้บ้างมารับพาสปอร์ตใหม่มารับวันไหนได้บ้างนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เอกสารที่เราจะต้องเตรียมในการต่อพาสปอร์ตใหม่นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมในการทำเล่มใหม่เป็นห้าปีหนึ่งร้อยห้าสิบเชเกลนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนและก็พาสปอร์ตเก่าของเราที่กำลังจะหมดอายุนะครับ ส่วนทางสถานทูตเองเขาก็มีกิจกรรมกงสุลสัญจรนะครับไปตามเขตต่างๆในอิสราเอลเลยเพื่อผู้ที่อยู่ไกลหรือไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องแรงงานหรือว่าพี่น้องคนไทยในอิสราเอลนะครับยังไงก็ สามารถติดตามได้ที่เพจทุกเรื่องเมืองยิวได้เลยนะครับผม ส่วนเบอร์ที่ติดต่อผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เห็นธงชาติไทยแวบๆหรือยังครับพี่น้อง ตอนนี้ถึงแล้วนะครับสถานทูตไทยประจำประเทศอิสราเอลนะครับ ประตูล็อกนะฮะก็เดี๋ยวเราต้องรอคนจากด้านในออกมาก่อนนะครับในช่วงที่เขาออกมาแล้วก็ เข้าไปพร้อมกันนะครับ สำนักงานกงสุลก็จะอยู่ชั้นที่สองนะครับเราสามารถเดินขึ้นก็ได้ หรือว่าขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับมี ช้อยให้เลือกอยู่สองอย่างนะครับ ก็ พอดีเรามาถึงในช่วงพักกลางวันของเขาพอดี ก็มีพี่ๆแรงงานไทยก็มารออยู่เหมือนกันนะครับเราก็เลยเดี๋ยวจะไปหาอะไรทานก่อนแถวๆนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงค่อยกลับมาอีกทีตอนบ่ายโมงครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาทำการแล้วก็วันทำการของสถานทูตไทยในอิสราเอลนะครับ เผื่อใครที่อยากจะมาติดต่อว่าวันไหนบ้าง มีหยุดวันไหนบ้างนะครับ นี้ตัดมาตอนหลังกินข้าวเสร็จ ตอนบ่ายโมงแล้วนะฮะ เมื่อเราเข้ามาด้านในเราก็แจ้งพี่พนักงานเขาว่าเรามาติดต่อเรื่องอะไร แล้วเราก็ลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรของเรา แล้วก็วัดอุณหภูมิของเราก่อนด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะขอเบอร์ชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับ เนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ส่วนใครสงสัยว่าอ้าวแล้ววัดอุณหภูมิตรงไหน นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ห้องเบอร์สามเพื่อกรอกเอกสารเพื่อยื่นทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่นะครับ ข้อมูลที่ต้องกรอกในเอกสารส่วนใหญ่ก็จะมาจากบัตรประจำตัวประชาชนของเราที่ถือไปนะครับ แล้วก็กรอกแค่ส่วนด้านบนก็คือกรณีบุคคลธรรมดา แล้วก็เซ็นตรงลายมือผู้ถือหนังสือเดินทางด้านล่างนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับหน้านี้ ด้านหลังก็มีข้อมูลให้กรอกนิดหน่อย ส่วนของผู้เยาว์ก็จะเป็นของเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ตรงนั้นเราไม่ต้องกรอกนะ อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กลับมานั่งเพื่อรอพี่เจ้าหน้าที่เรียกนะครับตามคิว ช่วงที่รอพวกเรามาดูรายละเอียดและข้อมูลประชาสัมพันธ์ต่างๆที่ทางสถานทูตได้แจ้งตามนี้นะ ใครไม่ทันก็แคปภาพไว้อ่านทีหลังได้นะครับ เมื่อถึงคิวเราก็ยื่นเอกสารให้กับพี่เจ้าหน้าที่นะครับ แต่เนื่องจากผมไม่ได้แจ้งกับทางสถานทูตไว้ก่อน ทางพี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยไม่ควรถ่ายภาพหรือวิดีโอด้านในน่าจะดีกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดู ผมก็เลยทำเป็นรายการมาว่าเราทำอะไรบ้างเมื่อเราเข้าไปในห้องนั้นนะครับ ก็คือมีการจ่ายค่าชำระบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ เชคเกลนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือทั้งสองข้าง มีการสแกนม่านตา แล้วก็มีการเซ็นชื่อลงในพาสปอร์ตเล่มใหม่นะครับ ส่วนเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ใบเสร็จรับเงินกลับมา ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับการต่อพาสปอร์ตเล่มใหม่ที่สถานทูตไทยในอิสราเอลนะครับ พี่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ให้เข้ามารับได้เลย ตัวเอกสารที่เข้ามารับก็จะมีใบเสร็จรับเงินที่เราได้รับวันนี้นะครับ แล้วก็บัตรประชาชน แล้วก็พาสปอร์ตเล่มเดิมนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ให้นายจ้างหรือว่าเพื่อนเป็นคนมารับแทนก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเตรียมเอกสารที่ว่านี้ให้เขามาด้วยนะครับ ผมก็ถามเจ้าหน้าที่เขาว่าเอ่อทำไมไม่ส่งไปทางไปรษณีย์น่าจะง่ายกว่า แต่พี่เขาบอกว่าแต่ก่อนเคยมีส่งนะครับ แต่ว่า ปัญหาก็คือพาสปอร์ตหายแล้วก็ไม่ได้รับเยอะมาก เพราะว่าแรงงานไทยหรือว่าคนไทยในอิสราเอลส่วนใหญ่ มีที่อยู่ที่ไม่ชัดเจน ย้ายงานบ้างนายจ้างไม่ได้รับไม่ได้ใส่ใจบ้าง ก็เลยตามหายากมากนะครับ ทำให้เอกสารที่สถานทูตส่งไปเนี่ยมันเป็นเอกสารที่สำคัญ แล้วก็ ถ้าจะทำใหม่หรือว่าหายนี่ก็มีขั้นตอนเยอะแยะมากในการที่จะ ยื่นทำใหม่นะครับ มันก็เลยเป็น เหตุผลว่าทำไมสถานทูตเขาไม่ได้ส่งไปทางไปรษณีย์นะครับ วันนี้กลับแล้วนะครับ ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้และ เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆพี่น้องเราได้รู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลทุกคนนะครับ สู้ๆทำเพื่อครอบครัวดูแลสุขภาพ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ขอบคุณครับ